สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cute Dogs ครับผม วันนี้ก็ยังป่วนเหมือนเดิมครับ ฝนตกเบาๆ กับการป่วน ของไอ้หมูอ้วน แถไป ชอบแถจริงเลยเราเนี่ย อ้วน ตอนนี้มีคน คอมเมนต์รับเสื้อไปแล้วครับผม เยอะมากเลยครับตอนนี้5 คน <laughs> ฝากเพื่อนๆแชร์ด้วยนะครับผม มาอ้วนมา ให้พี่ๆเขาดูหน้าชัดๆหน่อยแล้ว อ้วน เนี่ยไปกัดอะไรอีกแล้วไปกัดอะไรอีกแล้ว อ้วน ดูครับกล้ามเนื้อ ดูกล้ามเนื้อของอ้วน ดูดิขาหลังดูดิ กล้ามขาหน้าดูดิ อ่ะนั่งลง อ่ะนั่งลงเร็วๆอ้วน เร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วมานั่งลงเร็ว นั่งลงครับ นั่งลงก่อนครับ นั่งลงก่อนครับ <laughs> ไม่นงไม่นั่งละ <laughs> รู้ดี รู้ดีเหลือเกิน ว่ามือพ่อมีอะไรรู้ดีเหลือเกิน หน้าชมพูชมพูนะอ้วน น้ำลายก็ย้อยดู ตัวเขมือบปะเนี่ย <laughs> ดู skill ลิ้นครับผม skill ลิ้น <laughs> เปียกหมดแล้วเนี่ยมือเนี่ยดูโอ้ยนี่จะหกจะหยดนะเนี่ย อ่ะอีก2 เม็ด โอ้ยน้ำลายยืด ดูดิ <laughs> ไปเลยไปเลยน้ำลายยืดขนาดนี้ ไปเลย ไปเลยโอ้ยดู เอาน้ำลายมาเช็ด โอ้ยเราน้ำลายมาเช็ดขา โอ้ยอ้วนเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง คือ ทั้งตัว น้ำลายเต็มหมดแล้วเนี่ยทั้งขาทั้งเขือเนี่ยโอ้ ยอ้วน แกทำร้ายมาก โอ้ยเขา โอเคครับผมไปโอ้ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ ไม่ได้ละ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับผมขอบคุณครับ